ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะครับ สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับก็พาพี่น้องมา รับชมบารมีหลวงตาท่านนะครับ
พี่น้องนะครับ
สาธุสาธุครับผมสาธุครับ
ตาก็จะแวะดูหลัก
บางปะมา14นะครับสุพรรณบุรี25กิโลนะครับ
บางปะมาสุพรรณ
หลวงตาท่านก็จะ มองหลักกิโลนะครับพี่น้อง
นะครับว่า
ท่านจะชอบสังเกตดูหลักกิโลนะครับ หลวงตา
พี่แบ่งไว้ได้เลยนะจะมีเจ้าหน้าที่ตามเก็บ
ว่าจะ จุดนี้กี่กิโลนะครับจุดนี้จุดนี้กี่กิโลนะครับ ท่านดูเวลานะครับเนี่ย หลวงตาท่านดูเวลาว่า เวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ เจ็บสาธุสาธุครับผม
ไม่ราดน้ำนะครับไม่ใช่
หลวงตาให้คุณป้าเด้อ นี่ นี่ก็ให้คุณป้านะครับ ครับหลวงตาให้เป็นมงคลนะครับผม สาธุครับผมสาธุครับ คุณป้าเปิดน้ำไว้หกเลยนะครับ สาธุสาธุ
หมดแล้ว
ครับผมขอบคุณครับผม ครับก็ หลวงตาท่านเมตตาคุณป้านะครับคุณป้าท่านเปิดน้ำไว้ หลวงตาเคาะน้ำ หกเลยนะครับเมื่อกี้หลวงตาท่านได้นำนม นำน้ำให้นะครับขนมให้นะครับเมื่อกี้นะครับ เอาซ้อนเลยพี่ สาธุสาธุครับผม
อันนี้คือมันอะไรน้ำอ้อยเหรอ เอารถเลยนะเดี๋ยวมีเขาเก็บนะ เดี๋ยวมีรถเก็บเข้าบ้านเลยครับ มีรถเก็บไว้ใส่อ่างใส่อ่างอาบน้ำได้ครับ
วางเลยวางเลยเดี๋ยว วางได้เลยนะครับ ช่วยได้
วางได้เลยวางได้เลย
ก็อาจจะต้องช่วย
หลวงตาให้คุณป้าเด้อหลวงตารับแล้วหลวงตาให้คุณป้า
ขอบคุณค่ะ
หลวงตาให้น้ำด้วยนะคุณป้านะ
ขอบคุณมากค่ะ
สาธุครับผมสาธุครับหลวงตาให้น้ำด้วยครับ หลวงตาท่านเมตตานะครับคนป่วยคนแก่คนชรา หรือว่าผู้พิการนะครับหลวงตาท่านจะเมตตาทุกคนนะครับอย่างเช่น คุณป้าท่านเมื่อกี้นะครับ หลวงตาท่านก็ให้ผมได้นำน้ำมาครับให้นะครับ วางลงได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวมีข้างหลังมารับนะครับ
ขออนุญาตเก็บนมก่อนนะครับ น้ำนะครับสามารถดึงไปใส่อ่างน้ำได้เลยครับน้ำดึงออกไปได้เลยครับน้ำดึงออกไปได้ใส่อ่างน้ำ
โอ้ นี่นะครับพี่น้อง
ก็ไม่ได้บางทีไม่ได้อ่าน
บ้านอยู่ในน้ำเลยนะครับ
ไม่ได้อ่าน
แถวเขตจังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนมากก็เป็นที่ราบลุ่มนะครับ น้ำจะท่วมบ่อยนะครับทางนี้นะครับ อาชีพหลักๆก็ทำนานะครับ
มีร่มไหมเอาร่มกลางให้เขา ที่หลวงตาจะเดิน เส้นสุพรรณบุรี
น้ำเก็บไว้บูชาได้เลยนะครับวางกับพื้นแล้วไม่เอาวางกับพื้นที่ดังเก็บน้ำจับ แล้วแต่ไว้บูชาก็ได้ครับถ้าไม่เป็นไรก็ไม่เอาก็ได้ครับ วางเลยครับแบ่งไว้เลยครับอันนี้ผมให้น้องครับ ยายเก็บ
ครับก็ ช่วงนี้เป็นหมู่บ้านห่างๆนะครับ พี่น้องก็หมู่บ้านจะไม่ค่อยเยอะนะครับ พี่น้องเราก็มานั่งรอ กราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ เป็นช่วงๆเป็นระยะไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลูกเล็กเด็กแดงนะครับ
ตังออกเลยตังไม่เอาตังไม่เอาตังออกจากมือ
สาธุสาธุครับ
เงินนะ
หลวงตาท่านไม่รับปัจจัยนะครับคุณป้า นะครับหลวงตาท่านไม่รับนะครับ ให้พี่น้องได้นำสตังค์ปัจจัยนะครับเก็บไว้นะครับ สาธุสาธุครับผม
ขอพวงมาลัยพี่ขอพวงมาลัย
สาธุสาธุ สาธุสาธุครับผม สาธุสาธุ
ตั้มจะเชื่อใส่ได้อยู่
ครับ
ใส่แล้ว
ก็พี่น้องท่านได้นำเสื้อ มาถวายหลวงตานะครับเป็นเสื้อสีขาวนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ คุณลุงด้วยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พี่น้องคนไหนมีข้อมูลรู้เป็น